สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กกำลังจะเดินทางไปตรวจโควิดก่อนกลับ ประเทศไทยนะคะ จริงๆอ่ะไม่ต้องตรวจก็ได้นะ คนไทยอ่ะกลับบ้านได้เลยเพราะว่าเล็กมี Fit to Fly แล้ว แต่ทีเนี้ยคนนี้ เขาอยากจะให้ตรวจไว้ก่อน คือการวิธีแก้แต่บางทีมันก็ อันนี้ไงเสียเงินเขาบอกเออตรวจไว้ดีกว่า เดี๋ยวเล็กก็จะไปตรวจไว้ ตอนนี้เล็กกำลังเดินทางไปเมือง Arnhem นะคะ Arnhem right?
ใช่
ไป Arnhem เดินทางจากที่บ้านไปที่ Arnhem ประมาณ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตรวจโควิดที่นอร์เวย์เอ้ยที่นอร์เวย์ ที่เนเธอร์แลนด์นี่มันจะเหมือนกับที่ ประเทศไทยหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ฝนก็ตกพรำๆนะคะ อากาศวันนี้ก็ เย็นเล็กน้อย ก็ไม่ค่อยเย็นมากไง ก็ เมืองที่เล็กอยู่ ตรงภูมิภาคที่เล็กอยู่ไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่ไม่เหมือนกับ ทางภาค ตะวันออกหรือภาคใต้ที่มีหิมะเยอะนะคะ อันนี้หิมะมีแค่วันเดียวก็ละลายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
Dum wing dum dum Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
เราก็มาถึง Arnhem แล้วนะคะ แต่เราทีเนี้ย appointment มี เล็กได้เข้าตรวจ ตอน5:30อะค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา3:30เล็กก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะเดินเล่นกันก่อน แล้วก็ หาของกิน นี่ก็เมือง Arnhem นะคะ ตรงนี้คน พี่ๆคนไทยก็อยู่กันเยอะนะ แต่เล็กยังไม่เคยเจอใครเลย ลองมาดูกันว่าในเมืองนี้มีอะไรบ้าง เราจอดรถไว้ก่อนนะคะอันนี้มาจ่าย ค่าจอดรถ นี้1 ชั่วโมง เป็น3 ยูโรนะคะ1 ชั่วโมง แล้วก็ไปที่รถ เอาไปวางไว้ที่รถ เพราะว่าจะมี ตำรวจมาเช็คเราจะไม่โดนค่าปรับ อากาศไม่หนาวมาก แต่เมื่อกี้ฝนตก เริ่มหนาวแล้ว เราก็ มาเข้ามาใน Arnhem แล้วนะคะ ก็จะเดิน เล่นรอบๆ ต้องใช้คำว่าเดินเล่นเดินฆ่าเวลา เพราะว่าแบบ มันไม่มีอะไรให้ทำ ร้านค้าก็ปิดหมดเลย ดูนะคะ นี่คือ เมืองก็จะมี tram แบบนี้ นี่
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday. Saturday. Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.
ดูนะคะ ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนะคะ แถวนี้จะ พลุกพล่านมากไปด้วย ผู้คนนะคะ เพราะว่ามีร้านเปิดเยอะมาก เพราะว่า Arnhem เป็นเมืองใหญ่ พอสถานการณ์โควิดการแพร่ระบาดโควิดนะคะทำให้ร้านต้องปิดลง เพราะว่า ทางรัฐบาลมีประกาศ lockdown อะค่ะ ตอนแรกนะคะ lockdown ตอนที่เล็กมา จะปิด lockdown ถึงวันที่ 19 มกราแล้วทีนี้ก็เลื่อน ไปอีกนะคะ ถึงประมาณเดือนเมษาแหละเล็กจำได้ จริงๆอยากจะสกูตเตอร์มากเลย <laughs> ชอบ ที่เมืองไทยเล็กก็มีอีกคันหนึ่ง
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
ตอนนี้เรากลับมาที่รถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจ โควิดกัน เดี๋ยวห่างจากที่นี่ไปประมาณ 10 นาทีก็ถึงละ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่ตรวจโควิดเป็นไง บางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน
Saturday.
นี่มาถึงแล้วนะคะ จะเป็น นี่ แล้วก็เดี๋ยวพาสปอร์ตมาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอ
Oops.
นี่นะคะเราก็เข้ามาข้างใน คลินิกกันนะคะตอนนี้ไม่มีใครเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอหมอดู คน ตรวจคนหนึ่งเดี๋ยวรอกันนะคะเดี๋ยวรอ พยาบาลมาเรียก จะถ่ายได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเรารีวิวให้ดู
A few minutes later.
Yeah.
You can keep it. It's your present.
Oh, so sorry. <laughs>
Then I start with your mouth. So do like singing, yeah? Like ah.
Yeah.
I need to start it. Yeah.
<coughs>
Easy.
And then I do the nose ring.
Okay, look up. Go.
Can you sit there?
Sorry.
Oh.
Okay.
Here, go sit here.
Kom zit hier lekker.
Baby?
Okay, sorry.
Ja.
Mm. Thank you. Sorry for that.
Now it's finished. <laughs>
Now it's finished.
โอเค เสร็จแล้วนะคะ กลับมาในรถแล้ว เมื่อกี้อย่างที่ดูในวิดีโอก็คือแบบ คือถ้าเล็กตอนตรวจตอนที่มาเนี่ย เล็กก็ตรวจมารอบนึงนะ ก็คือคนถ้าเป็นคุณหมอคนไทยอ่ะเขาก็จะทำแบบนี้แหละ แต่ไม่ได้แรงขนาดนี้ <laughs> ที่แบบงัดจมูกคึกมาอย่างเงี้ย แล้วแบบ งัดแล้วก็แบบใส่เข้าไปอ่ะแบบลึกมาก เล็กตอนแรกเลยก็แบบอู้พออีกรอบนึงก็แบบเออโอเค แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะมีเลือดออกจมูกนะ เยอะมาก ไม่อยากให้ดูแบบแต่เยอะมากอะไรเงี้ยแบบอ๋อไม่ไหว ตอนนี้มึนๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ How much we pay?
140 euro.
ฮะ
140 euro.
เราก็จ่ายไป140 ยูโรนะคะ อันนี้คือ
Like 6,000 baht, 7,000 baht.
ประมาณ 4,000 5,000 บาทไทย อันนี้ ก็
Yeah, did you have your door good close?
อันนี้ก็ที่ อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษ มือโดน อันนี้ที่เล็กมาตรวจอ่ะ จริงๆอ่ะกลับไทยอ่ะ ได้ Fit to Fly อย่างเดียวก็ไม่ต้องก็ได้ แต่ที่นี้ คือพี่ดิลันเขาคิดว่าเออตรวจไว้อะดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้ไม่ คือเขาก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ก็คือแบบเออตรวจไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสบายใจนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วโทษทีมันมืด ก็
Sorry.
โอเค โอเค เปิดให้ก็ได้ โอเค <laughs> ก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ รีวิวการตรวจโควิดในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ที่มาโดยวีซ่าเยี่ยมนะคะ ถ้าใครอยากจะมาตรวจก็ตรวจได้นะคะ แต่ก็จะเสียเงินประมาณนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.